และแล้วก็ถึงวันที่ตัวแทนผู้นำรุ่นใหม่จากทั่วโลกเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ
Hello. Am I the first one?
Hello. Uh, uh, my name is Cartoon.
Hello.
What's your name, sir?
I'm Christoph.
Christoph. Where are you from?
Yes, I'm from Belgium.
Belgium. And uh, you're attending uh, uh, One Young World Summit for the first time?
Yes. It's the first time, yes, indeed.
So you're delegate.
I'm a delegate. Yeah.
Oh, welcome to One Young World.
Ah, thank you very much.
<laughs> Why did you decide to join the One Young World?
Yeah, it's a great opportunity, I think, to get to know all different people from all uh, different countries, different industries, uh, maybe grasp all those ideas and go back to the company I worked for and uh, implement these ideas to, to create a, a better world.
Hi. <laughs> What's your name?
Karen.
Karen and
Hussein.
Hussein.
Yeah.
Uh, are you both uh, attending the One Young World Summit?
Yeah.
Yeah, we're. Uh, I'm an ambassador. You're de- first time
First time, yeah, yeah, first time.
delegate. Uh, but we're both right the Rising Star finalists, so we're speaking at the conference as well.
Yeah? Wow, that's so cool. So what will you be speaking about?
Uh, I'm speaking about cultural diversity.
Yeah?
Uh, I'm speaking about mental health.
วันนี้ไม่ได้มาแค่ต้อนรับ Ambassador แล้วก็ Delegate เท่านั้นนะคะ สองคนเมื่อกี้นะคะเป็น Rising Star คือเป็นคนที่จะขึ้นพูดบนเวทีให้เยาวชนทั่วโลก แล้วก็ผู้นำระดับโลกทั้งหลายนะคะ ได้ฟัง เขาบอกว่าเขาจะพูดเรื่องเออมีเรื่อง cultural diversity ก็คือเป็นเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องสุขภาวะทางจิตด้วยนะคะ เป็นเกียรติมาก ๆ ที่เรามีเหมือนกับสุดยอดมันสมองหัวกะทิของโลกมารวมตัวกันที่ประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ
การประชุม One Young World Summit ที่กรุงเทพนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมด สาม วันค่ะ คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน โดยในคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ทางกรุงเทพมหานครก็จะจัดให้มีพิธีเปิดขึ้นที่ท้องสนามหลวง เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะเดินทางมาจากทั่วโลกอย่างยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ
และวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือวันที่การประชุมสุดยอดผู้นำรุ่นใหม่ของโลกจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะ โดยจุดจุดแรกที่เยาวชนกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกจะมารวมตัวกันก็คือบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นท่ามหาราชคือท่าเรือที่เยาวชนทั้งหมดนะคะ จะเดินทางด้วยเรือกันมาเพื่อที่จะเดินเท้ากันไปต่อที่ท้องสนามหลวงเพื่อร่วมงานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะมาแล้วเห็นมีเรือลำใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเรือตำรวจน้ำนำหน้าอยู่นะคะ ด้านบนนี่เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ซึ่งตูนเดาว่าคนเหล่านั้นล่ะค่ะ คือกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ของเรามา แล้ว เออเขาโบกมือตอบด้วย
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello, welcome to Bangkok เอ่อเราสังเกตว่าเยาวชนเนี่ยมาจากหลายประเทศ หลายวัฒนธรรม หลายเชื้อชาติ หลายภาษามาก ๆ เลยนะคะ แล้วบางคนเขาก็เลือกที่จะแสดงออกถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่เขามาด้วยเครื่องแต่งกายนะคะ เราเห็นเด็กไทยบางคนนะคะ ก็ใส่ชุดไทย ในขณะที่ต่างชาติอื่นๆเขาก็ใส่ชุดประจำชาติเข้ามาเหมือนกัน น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
Long live the king. One minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of sand, pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs.
และตอนนี้พิธีเปิดก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
My sword and shield, my missionaries in a foreign field.
เดี๋ยวเว้ ย
For some reason I
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อรอนนะครับ สมชาย โต้ยสอนนะครับ เป็น delegate จากประเทศไทยของ บี เอ็ม เอ
อ๋อ
ครับผม
เรียกว่าน้องรอนแล้วกันเนาะ
น้องรอน น้องรอนครับ
น้องรอนนี่เอ่อชุดนี้นี่มาได้มายังไงคะ มาในธีมอะไรคะเนี่ย
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมัน มันเป็นชุดไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราอยากจะนำเสนอเป็นไทย Classical ก็คือเป็นการ Remix ให้ผมเนี่ยเป็นอิสลามไง ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ อยากให้นำเสนอเหมือนกับการ เอ่อ ใน different ความแตกต่าง แต่เราอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีและความปรองดอง โดยนำเสนอผ่านชุดไทยไง
ก็คือว่าสมกับธีมของท่านผู้ว่าที่บอกว่าให้งานนี้เนี่ยเป็น Harmonic Diversity ใช่ไห่มคะ
ใช ถูกต้อง
ก็เลยแต่งตัวแบบผสมผสาน
ผสมผสานทุกอย่างเนี่ย Remix เองหมดเลย
โอ้แต่เก๋มากมีเข็มขัดแดงด้วย
ใช่
ตอนนี้นะคะอีกไม่กี่นาทีไม่กี่อึดใจนะคะ พิธีเปิดงาน One Young World Summit in Bangkok นี่ก็จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เต็มไปด้วยบรรดา One Young World Delegate แล้วก็ One Young World Ambassador นะคะ ที่มาร่วมงาน Summit ในครั้งนี้ เรียกว่าเต็มพื้นที่ท้องสนามหลวงเลยนะคะ แน่นขนาดจริง ๆ แล้วก็ที่เราที่เรารู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือว่าการที่เราเห็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างภูมิหลังกันนะคะ มารวมตัวกันที่นี่พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยนะคะ เป็นมิตรภาพของความแตกต่างที่อยู่ร่วมกันได้อย่างน่ารักจริง ๆ สมกับธีมที่ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์นะคะ ได้ตั้งเอาไว้ให้กับงานในครั้งนี้ว่าเป็น Harmonic Diversity ก็เป็นเอ่อความแตกต่างที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติจริง ๆ ค่ะ
พิธีเปิดในค่ำคืนนี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยที่งดงาม และการร้องประสานเสียงของน้องๆจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย กับบทเพลง You Are the Voice We Are the Young ที่มีความหมายถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของคนรุ่นใหม่ และการให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะไม่เพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ด้วยค่ะ จากนั้นสองผู้ก่อตั้งเวที One Young World ก็คือคุณเดวิดโจนส์และคุณเคทโรเบอร์สันก็ขึ้นเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน และกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
Hello and Sawadee Krap.
We're so excited to be here in Bangkok for the first ever One Young World Summit in Asia. And throughout the next four days, keep asking yourselves, delegates, what am I going to lead? How am I going to make a difference?
And one of our amazing councillors, Kofi Annan.
และแล้วก็ถึง เวลาที่บรรดาผู้นำรุ่นใหม่จากทั่วโลกรอคอย นั่นก็คือการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญของโลกที่เป็นที่ปรึกษาของ One Young World ไม่ว่าจะเป็นท่านโคฟี่ อันนัน ศาสตราจารย์มูฮัมหมัดยูนุส และท่านเซอร์บ๊อบเกลดอฟ รวมถึงท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่มาร่วมกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีเปิดในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
I would like to extend the city's heartfelt welcome to all councillors, delegates, dignitaries, and executives of One Young World. For centuries, our country has survived and thrived through the Thai society's openness, tolerance, and capacity to generate synergy. Synergy from a diversity of cultures. In a similar manner, One Young World also seeks to inspire the new generations to bring about global progress.
It is once again a privilege for me to be here with you at this One Young World Summit, meeting tomorrow's leaders The leaders of the twenty-first century who are thinking through the solutions for the challenges we face. The intergenerational discussions that will take place over the next three days will spark ideas that will have an impact far beyond this hall. And as I've said, you are never too young to lead.
Something tells me that I have to be here in the One Young World. I want to see the One Young World right in front of me, because I'm the one old world. I'm very jealous of you, because you represent a generation which, to my mind, is the most powerful generation in human history. That you have the power individually, you have the power to change the entire world.
That's your job. My job is to make it real. It's get real time for the world. I hope you'll be an old man like me. I hope you'll get to stand on a stage after all the flags have been waved.
So everybody, please get ready to welcome the One Young World flag bearers.
จากนั้นตัวแทนจาก ประเทศต่างๆรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศก็จะอัญเชิญธงประจำชาติของตัว
And as, as you've been sitting down, I also want to get up out of your seats and move around and
เองขึ้นสู่ เวทีเพื่อเริ่มต้น
create some noise and same for you, the,
เวทีของคนรุ่น ใหม่นี้อย่างเป็นทางการค่ะ
the council, if you'd like to do that. Let's take the flag ceremony away.
Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest.
Albania,
You could beat the world, you could beat the war, you could talk to God, go banging on his door.
Australia,
You can throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks.
Austria,
You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah.
Barbados,
And the world's gonna know your name.
Bulgaria,
ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของงาน One Young World ที่มีทุกปี นั่นก็คือพิธีการอัญเชิญธงชาติจากประเทศต่างๆนะคะ
Burundi,
ที่เยาวชนแต่ละประเทศเนี่ยอัญเชิญมาด้วยตัวเองนะคะ ขึ้นไปโบกสะบัดบนเวที
Cambodia,
One Young World เพื่อแสดงพลังของคนรุ่นใหม่ของพวกเขาค่ะ
Chad, Democratic Republic of the Congo, Finland, Guinea-Bissau, Togo, United States of America. And your host country.
Thailand.
แล้วงานพิธีเปิด One Young World Summit สองพันสิบห้า ก็จบลงอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมสุดยอดผู้นำรุ่นใหม่ของโลก ซึ่งจะใช้เวลาทั้งสิ้น สาม วันเต็ม ผู้นำรุ่นใหม่เหล่านี้จะร่วมกันถกประเด็นปัญหาต่างๆของโลกในเรื่องไหนบ้าง และเยาวชนไทยของเราจะร่วมกันแสดงศักยภาพการก้าวขึ้นเป็นผู้นำรุ่นใหม่ของโลกได้ยังไง ติดตามได้ในช่วงต่อไป ตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I